โรงพยาบาลตากรุงเทพจำกัดนำโดยแพทย์หญิงอาภรณ์ชัยเครื่องประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จัดงานเปิดตัว Eye Bangkok Hospital สุดยิ่งใหญ่ ชวนคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาและน้องเกลซุปตาฟันน้ำนมตาแป๋วมาร่วมแจกความสดใส พร้อมแชร์ประสบการณ์ตรงในฐานะผู้ใช้บริการตัวจริง พร้อมสัมผัสการเป็นผู้นำแห่งโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านดวงตาในย่านฝั่งธน ที่ Eye Bangkok Hospital โดยมีคุณแคนอติรุธรับหน้าที่พิธีกรครับ
วันนี้เกี่ยวกับโรคตาเป็นยังไงบ้างได้วัดสายตาเขาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ตัวเองก็อยากวัดสายตามานานละค่ะอยากรู้ตัวค่ะ รู้ตัวรู้สภาพดีค่ะว่าสายตาเริ่มเปลี่ยนไป แต่ก็ยังแบบไม่ค่อยอยากยอมรับความจริงเท่าไหร่ค่ะ
อืม อืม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 
จนกระทั่งวันนี้ก็อ่ะมีงานนี้ติดต่อมาแล้วก็มันเนาะเลี่ยงไม่ได้เนาะก็
เออ
เขาให้ตรวจอะเนาะ
เออ
<laughs> ก็ต้องตรวจค่ะค่ะ
พอเห็นค่าสายตาแล้วเรายังไงบ้าง
ก็คุณหมอก็น่ารักนะคะ คุณหมอก็บอกว่าไม่แย่ถือว่าตามวัย
เออเออ
ค่ะแต่
เออยังไม่แย่จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะแต่พูดแต่ว่าพูดเบาๆก็เจ็บค่ะ
อ่ะ เออ
ค่ะ ตามวัย
เพราะจริงๆปกติเราจะแทบจะไม่เห็นพี่ชมใส่แว่นสายตาเลย
ใช่ใช่ก็จริง ๆ คือเป็นคนที่ไม่ด้วยค่าสายตาคือไม่ไม่ไม่เคยสั้นไม่เคยเอียงคือคุณหมอบอกว่าแทบจะไม่มีค่าสายตาเลยค่ะ ไม่มีสั้นไม่มีเอียงค่ะแต่ว่าตอนเนี้ยมันเริ่มมียาว
อ่าอ่าอ่า <laughs>
<laughs> เริ่มมียาวอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็ตามตามอายุอะไรเงี้ย
เออ อืมพอมันเริ่มยาวเสร็จเขามีแนะนำไหมครับว่าต้องทำยังไงหรือว่า
คือด้วยงานเราอะเนาะคือเราไม่ได้ว่าต้องอยู่กับเอกสารมากอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ชมก็อยู่กับจอเยอะใช่ค่ะ
กับแสง
ก็เขาบอกว่าจริง ๆ ก็ถ้าดูแค่มือถืออะก็บอกคุณหมอบอกว่า ให้เพิ่มไซส์ตัวหนังสือเอา
โอ้ยตกใจไหมพอมันแบบสะเทือนใจไปหมด
เรานึกถึงแบบรุ่นพี่เราที่แก่กว่าเราเนาะเราเห็นเขาทำแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยทำแบบนี้แก่จังเลย
เออ
แต่ถึงจุดที่เราต้องทำแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เขาบอกว่าถ้าไม่อยากหยิบแว่นขึ้นมาใส่ก็เพิ่มไซส์ตัวหนังสือ
เออ อืม
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะติดเอ่อฟิล์มกัน
อ่า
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 ฟิล์มที่แบบว่าคนไม่แล้วก็คนก็จะไม่รู้ว่าเราแบบว่าใช้ตัวเออเราเออ
คน ใช่ใช่อ๋อนี่คือวิธีอันนี้
คือเราอะไม่อยากแบบ
อ่า
เราไม่อยากยังไม่อยากเป็นอย่างเงี้ยยังไม่พร้อมยังรับไม่ได้ที่จะแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าอ่า อ่า แล้วด้วยความที่เราเป็นดาราแล้วแสงจากสปอตไลท์หรือแสงในรายการมันมีผลไหมอะ
เอาจริงๆชมว่า อันนั้นไม่เท่าไหร่ แต่ว่าก็มีบ้างแต่ว่าชมว่าหนักๆเลยชมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันกับทุกคนก็คือตอนนี้มันมันเป็นเรื่องมือถือแหละ เพราะว่า
อืมอืมอืม
โฟกัสมันมันมันถูก shift มาอยู่ที่ที่จอมากขึ้นอะเนาะเพราะว่ามันก็ต้องทำมาหากินนะเนาะสตังค์เรามันมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่บนโซเชียลอะเออ
อืม อืมอืม อ่า อ่าอ่าแล้วคุณลูกล่ะ
ค่ะ ก็ก็มีก็มี
สายตาห้าขวบ
ใช่เพราะว่าสายตาของเด็กห้าขวบ
เออ
ก็คือเขาก็จะมีตรวจอย่างอย่างที่บอกอะค่ะเหมือนเวลาที่เราตรวจค่าสายตาแล้วเราอ่านตัวเลขอ่านอะไรตัวหนังสืออะไรเงี้ยเป็นบรรทัดบรรทัดใช่ไหมของเด็กเขาก็จะแบบที่เขายังไม่รู้จักตัวเลขยังไม่รู้จักตัวหนังสือเขาก็จะให้ดูเป็นรูป
อืมอืม อืม
ซึ่งรูปมันก็จะมีขนาดเล็กใหญ่อะไรเงี้ยต่างกัน
อืมอืม
แต่ว่าเขาสามารถเห็นอันที่มันเล็กๆที่อยู่ไกลๆได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอันนี้เป็น ก็เหมือนพัฒนาการเขาเขาโอเคอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอเขาก็จะมีตรวจว่ามองตรงไหมตาเขหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ปกติ
อืม อันนี้คือถือว่าดี
โอเคค่ะถือว่าดี
อืมแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ขั้นดีสายตา
ก็ยังดีค่ะค่ะแต่ว่าก็ก็คุณหมอก็เตือนแล้วซึ่งจริงๆชมว่าทุกคนทุกบ้านรู้กันแหละว่าเด็กสมัยเนี้ยก็จะมีเรื่องของของจอ
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างรุ่นเราเราโตมาเต็มที่ก็ทีวีอะเนาะ
เออ
แล้วก็
อุ๊ยรุ่นเราด้วย
เต็มที่ก็ รุ่นเราอ่ะทำไมอ่ะ
อ้า
เออเต็มที่ก็พ่อแม่เลี้ยงมาก็อ่ะเช้ามาเสาร์อาทิตย์ก็ดูการ์ตงการ์ตูนตอนเช้าหนังจักรวงศ์อะไรก็ว่ากันไป
อ่า อ่า
แล้วก็ก็มีแค่นั้นอะไรเงี้ยก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสกับกับกับจอเท่าไหร่แต่เด็กรุ่นเนี้ยก็คือเกิดมาก็คือสไลด์แล้วอ่ะ
ที่จริงพอลูกสามคนเรามาระวังแค่ไหนกับการจอกับแสงที่ในสายตาของน้อง
อืม ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็คือเขาเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็ใช้มันเพราะว่าคือเขาเป็นคนรุ่นนี้
อืมอืม
ถูกไหมคะมันมันมันหลีกมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าชมว่าก็ เอ่อก็ต้อง มีจำกัด เวลาแล้วก็ส่วนตัวเองชมว่า ถ้าเรามี activity อื่นๆให้เขาทำเยอะๆเช่นว่าเสาร์อาทิตย์พาไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมไปนู่นนี่เดี๋ยวมันก็หมดวันแล้วอ่ะคือแทบจะไม่ต้องพึ่งจอเลยแต่เข้าใจ ว่าคือชมก็ไม่ได้อยากจะ judge ว่าไม่อยาก judge เพราะเราก็เป็นพ่อแม่คนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าบางทีก็มีความจำเป็นเราก็ต้องแบบอ่ะลูกเอาจอไปก่อนเดี๋ยวแม่ต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าเรามีเวลาให้เขาเยอะๆชวนเขาเล่นนู่นเล่นนี่ชวนอ่านนิทานชวนทำกิจกรรมมันก็จะลด คือถ้ามันมีอะไรที่มันสนุกกว่าจอซึ่งมันมีเยอะแยะแล้วเราให้เวลาเขาอะ เราก็ทำกับเขาไปอืมแต่ว่าเหมือนนั่นแหละคือพ่อแม่ก็ต้องให้เวลาแล้วก็ต้องต้องใส่ใจ